ส่งลิงก์มาเลยนะครับ ซื้อบัตรวันนี้ดูได้สองวันนะครับ แฟนคลับผมอ่ะยังไงเขารู้อยู่แล้ว เขารู้อะไรคืออะไรอะไรอยู่แล้วจริง เขารู้อะไรคืออะไร ไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้ เขางูเบิร์ทุกอย่างแหละแฟนคลับนะ ส่งสลิปมาเลยนะครับ <coughs> ส่งสลิปมาเลย
เดียวนี่
ไปผู้ใดเห็นอย่างแรงเสียนะพี่น้อง ใครทำอะไรก็อย่างนั้นแหละ ผู้ใดเห็นอย่างแรงเสียนะพี่น้อง ใครโอนเงินแล้วส่งสลิปมาในแชทเลยนะครับ ช่องแชทเลยนะครับ อิ่มมาก อีกสี่สิบนาทีเครื่องบินจะออกพี่น้อง อีกสี่สิบนาทีนะครับเครื่องบินจะออก
ผู้ใดเฮ็ดอีหยังอะไรสั่นล่ะ แต่ก็ตามภาษาละพี่น้อง คนเรามีสูตรมีโมโหเป็นช่วง ช่วงข่อยเงียบข่อยเงียบข่อยบ่เว้าบ่ว่าจะถึงเลยแต่ว่าช่วงไหนข่อยสติแตก ข่อยเป็นคนเนาะพี่น้องมันจะแบบสติแตกมันเดือ อืม แต่ก็บ่บอกดิบ่บอก อิหยังก็สร้างมันเกิดขึ้นด้วย แต่เรื่องลูกเขาบอกเสียบ่ถึงเลย บ่แตะเลยล่ะ เพราะว่าแตะแล้วเป็นเรื่องเป็นราวบ่แตะ ไม่แตะ กำลังส่งลิงก์ให้นะครับมีเวลาซื้อบัตรอีกหนึ่งนาทีนะครับ โอนเงินเลยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับรับชมความสนุกแบบจัดหนักจัดเต็ม ข่อยบ่บอกถึงดราม่าเด้อพี่น้องเบี้ยคำสิงห์ดาข่อย ไม่โทษมาจมไม่ข่อย เศร้าเศร้าเศร้าแล้วอ่ะ ดาราห้ามพูดอะไร เขาเป็นดาราแล้ว
ไว้อะไรแม่ดู ตาย เรียกเลขสองตัวแล้ว ต้องตัว
บ่บอกข่อยบ่บอกพี่น้องยังพาข่อยว่าบ่นี่หลายข่อยบ่เว้า เอฟ ซี หาลาตัวดีพาข่อยเว้า เบสคำสิงเบสคำสิงเท่านั้นที่จะจัดการเพื่อนฟินแลนด์ได้ ข่อยอยู่มอยแม่ ของข่อยจังซี่ล่ะ แต่ว่ากันมันก็จะมีมือระมือระเบิดมือศูนย์แน่ มือโมโหแน่มันก็บ่ได้ว่าสิ เพอร์เฟกต์ซุมื้อหรอกพี่น้อง มีมือบาขึ้นมือมีอันนี้ขึ้นแน่ก็ธรรมดาของคน เราอายุยี่สิบห้าปีเนาะเราก็เป็นวัยรุ่นอยู่เราก็มี เราก็มีแบบ อารมณ์เฉียวฉุนฉุนเฉียวอยู่แต่ว่าเราถือว่าเราเป็นคนที่ ควบคุมตัวเองได้ค่อนข้างดีแล้วก็ มีสติในการใช้ชีวิตมากอยู่นะ ถ้าเป็นคนอื่นน่ะ พังกว่านี้อีกแต่ว่าเนี่ยคือคือผม คือผมเขาเรียกว่าอะไรเราเราเป็นถ้าเป็นเจ้าคนนายคนนี่เขาก็ต้องบ้างตัวมันเป็นน้ำ เออ แต่นี่บอกว่าเราเป็นตัวอย่างให้กับลูกๆในค่ายโตเกียวมิวสิก เขาเป็นตัวอย่าง เขาเป็นตัวอย่างแต่แต่อย่างที่บอกว่าเราก็เป็นคนนะบางทีมันก็มีความแบบ สูนโมโห คือแต่ด้วยความว่าเราเป็นอินฟูเราเป็นผู้บริหารเนี่ยเราเราจะทำแบบที่ เราจะทำแบบที่เราอยากทำไม่ได้อย่างนี้บอก หลังหลังกล้องเราอยากหน้าบิดหน้างออยากนอนหลับตีลังกาเราทำได้แต่ว่าหน้ากล้องเราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีต่อสังคมแล้วก็ลูกๆการวางตัวการวางตัวเป็นสิ่งสำคัญเนาะ ทำยังไงให้คนรักทำยังไงให้คนเมตตาอยู่ตลอดเวลามันมันเป็นสิ่งเป็นสิ่งที่ค่อนข้างยากแต่ก็ต้องทำนะครับ คือมันยากนะถ้าอะไรเงี้ยต้องมีความอดทนนะ ผมไม่เคยไปฟ้องผมไม่เคยไปนั่งฟ้องแฟนคลับแฟนเพลง อย่าพูดเรื่องนี้ค่ะไม่ได้พูดเรื่องไหนพูดพูดพูดถึงเรื่องวุฒิภาวะ วุฒิภาวะผมอ่ะ คืออย่างที่บอกแล้วผมน่ะไม่ค่อยไม่ค่อยพูดคำหยาบคายออกสื่อด้วยซ้ำถ้าไม่ใช่เป็นแบบคอนเทนต์ขายของอะไรอย่างเงี้ย ตลกตลกผมทำนะ อาร์ เอฟ ซี บอกว่าอยากให้ส่งลิงก์อีกเดี๋ยวผมให้เวลาอีกห้านาทีนะครับในการซื้อบัตรเนาะ ให้เวลาอีกห้านาทีในการซื้อบัตรนะครับ ในการซื้อบัตรให้เวลาอีกห้านาทีนะครับ อีกห้านาทีผมส่งให้อีก เอฟ ซี ไม่พอใจไม่จุใจ เอฟ ซี บ่จุใจในการซื้อบัตรซื้อวันนี้ดูกี่วันถ้าซื้อวันนี้ดูได้สองวันนะครับดูวันนี้นะครับผมที่ อุบลเต็มวงใหญ่แล้วก็ วันที่ยี่สิบเอ็ดนครนายกเออนครนายกงานบวงเอ่องานแก้บน วิธีการซื้อบัตรนะครับดูคอนเสิร์ตคืนนี้ยังไงนะครับผมมีนักร้องรับเชิญคือคุณกิ๊กรุ่งนภา กิ๊กรุ่งนภากดเข้าไปในลิงก์ตรงนี้ลิงก์ที่ผมปักหมุดให้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท ผมจะส่งบัตรให้เลยวันนี้ใครซื้อตอนเนี้ยได้บัตรกับมือผมเลยเออใครซื้อบัตรตอนเนี้ยถือว่าได้เป็นบัตรกับในมือผมเลยจากมือผมเลย อืม อืม เนี่ยใครซื้อวันนี้ก็จะได้ก็จะได้บัตรและรูปภาพถ่าย สุดชิคน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ <laughs> แต่จริงๆแล้ว เอฟ ซี ก็ต้องเข้าใจด้วยว่า ในมุมมองของในมุมมองอ่ะเราเป็น ซี อี โอ ค่อนข้างอายุน้อยเรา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 อยู่ในหลายๆบริบท บางทีมันก็จะเป็นโรคประสาทเหมือนบอกบางทีมันก็จะเป็นสูนโมโหขึ้น พี่ผมไลฟ์สดอยู่
น้องรักอยากรู้คือมันทั่วตรง
ไลฟ์สดอยู่พี่ไม่พอดีแหละ พอดีแหละ เอฟ ซี อยู่นี่ เอฟ ซี แบบเดี๋ยวเข้าใจผิดว่าผมกับพี่มีปัญหากันเรา คือผมกับพี่เคน ผมกับพี่เคนไม่มีปัญหากันนะคือต้องบอก เอฟ ซี ก่อนว่าอันนี้ผมไลฟ์สดอยู่ ต้องบอก เอฟ ซี ก่อนว่าแบบเนี่ย คือพี่เคเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าให้งานน้องๆโตเกียวมิวสิกคือตลอดปีเลยนะครับแต่ว่าเรื่องดราม่าต่างๆคือเราไม่รู้จะว่าคือดราม่าอะไรเนาะผมก็ส่งให้ดูว่าเออเมื่อวานนี้มีการไลฟ์สดก็อาจจะแบบ มีการตีความหมายไปทางผิดบ้างถูกบ้างหมายว่าทั้งคนดูและคนฟังและคนพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่ แต่ทั้งในทั้งนั้นคือ ผมกับพี่เคคือไม่มีไม่มีปัญหากันนะครับทุกคนแล้วก็ จริงๆแล้วพี่เคก็ถืองานเอ่อถืองานของเราคือไปเยอะมากปีนี้คือพี่เคก็คือ โอ้ แทบทุกเดือนต้องมีงานพี่เคเพราะฉะนั้นแล้วบ่อยาก เอฟ ซี ไปด่าพี่เคบ่อยากแบบว่าอหย่างสีแต่ว่ากันบุญว่าจะบอกอย่างอันนี้เขาบ่ได้ไปฟังเราจะบอกอย่างเขาบ่ได้ฟังพี่เคแต่ว่า เห็นแต่เขาด่ามาเจ้าอหย่างบ่รู้เต็มไปหมด
เขาเขาเขาพี่ไม่รักน้องมั้ง
คือจริงๆแล้วพี่เคก็ พี่เคก็ขายงานให้เราเยอะมากแล้วก็เดือนเดือนหนึ่งอ่ะปีเมื่อกี้พี่เคคือได้เงินพี่เคเยอะมากพี่เคพาไปลงร้าน ไม่ว่าจะได้กำไรขาดทุนพี่เคก็จ่ายเต็มตลอด พี่เคมันเป็นผู้จัดที่แบบบ่มีเคยปัญหาเรื่องเงินพี่น้องคือคืออันถ้าเกิดพูดเรื่องงานเนาะแต่เรื่องดราม่าอะไรคือผมไม่รู้ คือผมผมไม่รู้ว่าผมว่าไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆเพราะเมื่อวานเนี่ยผมก็ทำงานทั้งวัน ทีนี้พอมาไลฟ์สดเขาก็พูดถึงพี่อยู่เมื่อกี้เนี่ยผมก็เลยอ่ะ โอเคกับพี่เคบ้างเนี่ยตัวกันแล้วก็ให้บอกว่าจุดประสงค์ว่าผมไม่มี ผมไม่มีเจตนาอะไรกับพี่เคที่ไม่ดีนะแต่ว่า แต่ว่าผมมันไม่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 มีส่วนเกี่ยวข้องกับดราม่าอะไรเห็นเขาไปทัวร์ลงอะไร คือผมไม่เคยไปบอกว่าใครไปทัวร์ลงใครแต่ว่า เอฟ ซี อาจจะเข้าใจผิดว่า อะไรยังไงผมก็ไม่รู้นะอันนี้
พี่ไม่ไม่ใช่พี่แสงจันทร์อ่ะมันมีคอมเมนต์อ่ะเยอะมากเป็นพันข้อความพี่ก็เลยบอกว่า อ่าเดี๋ยวผมจะคุยกับพี่อะเขาแต่งเขาตามกันคำไงก่อนที่พี่จะคุยกับพี่
เออ
อยากให้พี่ไปดูหน่อยว่าคนที่ไปคอมเมนต์เนี่ยมัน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 เป็น เอฟ ซี ของของบิ๊กหรือเปล่าว่าดราม่าแบบเนี้ยมันจะทำให้พี่นะ
โอ้พี่ ผมผมแบบผมก็เลยไปดูเมื่อเมื่อเช้ามันเด้งมาเนาะผมไปดูว่าเขาดราม่าอะไรกันในเพจร้านแสงจันทร์อะไรเพราะผมก็จะไปเล่นเหมือนกันใช่ไหมล่ะเดือนหน้า
ใช่ใช่
ทีเนี้ยผมเลยมองว่าผมไม่รู้จักใครพี่พันกว่าคนอ่ะคือไม่ใครก็ไม่รู้ตัวเองหมด
อืม
พี่ต่อให้เป็น เอฟ ซี ผมผมก็ไม่รู้จักนะเพราะผมไม่รู้จักใครทีเดียว
ใช่ใช่พี่ยังบอกว่า คือบิ๊กก็ไม่ก็เป็นน้องพี่ยังบอกว่าพี่กับบิ๊กเนี่ยวันที่บิ๊กเดินออกมาวันที่พี่ก็หลายๆอย่างกัน
เอาเอาอย่างนี้เด้อ เอาอย่างนี้มันมีคนปั่นเจ้าเวลาเจ้าได้สดเจ้าต้องมีสติเลยเขาจะปั่นให้เจ้าพูด มันจะมีประเภทนี้ด้วยไหมครับว่าพี่เคพูดเรื่องนี้หน่อยค่ะพี่เคพูดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้หน่อยค่ะ แล้วเราก็จะลงลืมลืมข่าว
พี่พูดพี่พูดหลายครั้งแล้วว่า เราทั้งคู่อ่ะเป็นน้องเลยพี่ไม่เข้าข้างใครเราทั้งคู่เป็นน้องพี่ทั้งคู่แล้วพี่อ่ะสามีก็รู้อยู่ว่าพี่รักหลาน ใช่ไหม
ครับ
หลานอ่ะทั้งคู่พี่ไม่เข้าข้างใครเลย
พี่เตือนเขานะพี่
เอ
พี่เคคือ
มันหลานมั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 นคือส่วนตัวพี่จะไม่ยุ่งเลยพี่จะยุ่งเรื่องงาน
เอาจริงนะ ใช่ คือจริงๆแล้วนะพี่น้องพี่น้องอันนี้อันนี้ผมไม่รู้ว่าระหว่าง พี่เคกับใครเป็นยังไงแต่ว่าระหว่างผมกับพี่เคเนี่ยคือโอเคแล้วก็พี่เคก็ขายงานให้ผมสุดๆพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับผมกับพี่เคไม่มีอะไรกันนะแต่ว่าถ้าดราม่าเรื่องร้านเรื่องอะไรนะคือผมไม่รู้จริงๆว่าใครลงไปคอมเมนต์ด่ากันอะไรเงี้ยผมไม่รู้แล้วก็ ไปดูอีกทีนึงคือคอมเมนต์หลายพันคนมากพี่ผมจะสามารถรู้จักคนเป็นพันคนได้ไงถูกปะล่ะ ผมก็ไม่รู้จักผม
พี่พี่พี่ก็เกรงใจร้านเขาไงผมสงสารพวกร้านเขาไอ้บินอ่ะพี่ไม่รู้เลยเต็มไปหมดเลยพี่เนี่ยแล้วโอ้ตายแล้ว
ผม ใช่คือผมก็ไม่สามารถแบบบอกว่าทุกคนอย่าเข้าไปด่านะมันไม่ใช่เรื่องของผมไงคือบอกมันแบบคนที่เข้าไปด่าก็อาจจะไม่ใช่แฟนคลับผมก็ได้เขาอาจจะเป็นคนอื่นที่เขาแบบ
ใช่ใช่ใช่เข้าใจแต่ว่าพี่พี่แต่ว่าเขาเขาไปตีความหมายว่าว่าพี่อ่ะ
เออ
ว่าบอกวินเอาทัวร์ไปลงวินอ้างว่าวินเอาเอาเอา เอฟ ซี ไปลงร้าน คือเขาไปดูไม่หมดอ่ะเอาไง
อะไรใครจะว่าอะไรผมผมไม่ซีเรียสหรอกแต่ว่าแต่ว่าผมอะเจตนาผมมันคือไม่มีไม่รู้เรื่องจริงๆว่า ขนาดพี่ไลฟ์ใช่ไหมผมเข้าไปคอมเมนต์ว่าสู้ๆนะพี่ผมออกมาเลยเพราะผมไปขึ้นเครื่องบินต่อผมไม่ได้ฟัง
พี่เห็นอยู่ก็พี่ก็เข้ามาดูคือ ตอนเนี้ยเดี๋ยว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 หลังบ้านเดี๋ยวพี่โทรหามันมันมีอะไรบางอย่างอะพี่รู้การโกงกันปัดอาจจะจริงจริงไม่จริงอะไรเงี้ยแต่เรื่องพี่กับวินเออพี่กับวิน
ใช่ พี่ผมผมว่ามันจะเป็นมันอย่างนี้มันจะเป็นการปัดเวลาเวลาเราไลฟ์สดเนี่ยมันจะมีคนเมนต์แล้วเราทำให้เราโมโหทำให้เราพูดออกมาสินะ นี่คือนี่คือนี่คือคน
พี่ก็ต้องการเสมอว่า จะให้ผมไม่เลิกข้างกันผมไม่เลิกผมเป็นน้องผม พี่ก็น้องผม
อืม
โตเกียวผมเป็นน้องผม
อืม
ไอ้นั่นก็คือผมก็น้องอ่ะอ้าวแล้วถามว่าพี่บอกว่าจะให้ผมแล้วมึงมันก็หลานผม พี่พูดอย่างเงี้ยก็คือมัน
อืม
จะให้พี่ทำยังไง พี่จะให้พี่เลิกข้างพี่ก็ไม่เลิก
ใครเข้าใจอยู่ ใครเข้าใจเจ้าอยู่ว่าเจ้าอยากเป็นกลางเป็นอย่างแต่ว่าความเป็นกลางที่ มันกับรายละเอียดมันเยอะนะพี่ถ้าอ่ะ
ตอนนี้ตอนนี้พี่ไปหาไอ้ไอ้ไปตรงๆไปหาอีกฝั่งหนึ่งไม่ต้องเปล่าอีกฝั่งหนึ่งโอ้พี่ พี่เมื่อกี้พี่คุยกับโบ๊ทพี่โทรหาโบ๊ท
อืม
ถามพี่พี่เอาคิวลงเนี่ยมาเลยนะโบ๊ทไม่บอกพี่เค คิวติดพี่ติดวงใหญ่พี่ติดบิ๊กไปต่างประเทศพี่ถามว่าจริงไหม
อืม
พูดได้เลย
เอาอย่างนี้ผมผมผมไม่ผมไม่สรุปแต่ดราม่าเนาะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าดราม่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าผมจะสรุปง่ายๆคือว่าระหว่างผมพี่เคไม่มีปัญหากันนะแต่ว่า เอฟ ซี ก็ จริงๆแล้วพี่เคน่ะถืองานให้เราเยอะมากแล้วก็ พี่น้องเขามีงานออกผับเข้าผับกรุงเทพเนี่ยแทบเป็นพี่เคแทบ เกือบเกือบทุกคิวเลยเพราะฉะนั้นแล้ว ผมว่าดราม่ากับพี่เคแต่ว่าส่วน เอฟ ซี สิดราม่าผมก็หามว่าไดเพราะว่าผมโมจากไผอีดีใน
แมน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 เข้าใจเข้าใจน้องเลย
ในเพจ ใช่พี่
พี่เข้าใจน้อง
ในเพจ ในเพจร้านนะผมเข้าไปดูแล้วผมก็จะพยายามว่าเออมันใช่ เอฟ ซี ใช่ไหมวะแต่ไม่รู้จักใครเลยจักจักมาจากไหนไม่รู้คนอยู่ในพื้นที่แหม
แมน
เออ ผมก็คิดอยู่ว่าผมก็คิดอยู่นะว่า หรือแฟนคลับกูหรือเปล่าวะเสียใจแต่ว่า ผมไปอยู่ผมไม่รู้จักจักใครเป็นใครเนี่ยมันคือเป็นคนอื่นนะแม่คนที่แบบว่าเรียกมาเจออะไรอย่างนี้นะแม่
ก็คือคือ คือที่พี่พูดกับพี่ก็คืออยากคุยกับพี่ว่ามันพี่แม่งก็เก็บเหมือนกันนะพี่อ่ะ คือก็น้อง จะทำยังไงอ่ะพี่ถึงจะพี่ถามมันก็ไม่รู้เรื่องมันก็น้องแต่มันเรื่องส่วนตัว ทะเลาะกันแล้วเราเราไม่ยุ่งพี่ไม่เคยไปยุ่งเลยพี่เคยพี่ไม่เคยไปก้าวก่ายพี่ไม่เคย
อืม ใช่ คือจริงๆแล้วคนคนคนด่าผมไม่ด่าผมผมผมไม่ได้ไปดูด้วยซ้ำเพราะว่าผมไม่ดูอะไรอย่างนี้อยู่แล้วผมทำงานช่วงนี้เนาะ ก็เห็นอยู่เคยไล่สวนมือละสามงานแลน แดนหนึ่งถึงสามงานแต่ว่า นั่นแหละก็ไม่เป็นไรก็อยากให้ เอฟ ซี รู้เห็นว่าระหว่างข่อยกับพี่คีบยังกันเด้อแค่นั้นละ ส่วนส่วนด่ามาอย่างเจ้ากับเป็นการเอาเจ้าข่อยบ่รู้เรื่องมันเจ้าดอกเจ้าไปบอกอย่างของเจ้านั่น
คนไม่มีอะไรรักกัน
โอเคเอารักกันรักกันนะจ๊ะ
รักกัน
โอเคเดี๋ยวพี่เดี๋ยวโจโทรหา
รักเอฟซี รักรักรัก เอฟ ซี เบียร์บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกนะ
เออเจ้ากันรักทุกคนนั่นล่ะ เจ้าจะไปไล่ตามคอมเมนต์ไลน์เจ้ามีสติด้วยกัน
ไม่ไลฟ์แล้ววันเมื่อวานนี้พี่ไลฟ์เพราะว่าพี่เห็นคอมเมนต์ไปลงที่ที่ที่เขาเขาไม่รู้เรื่องด้วยเอาตรงๆนะเออ
ใช่ แต่พี่ต้องพี่ต้องวางใหม่ว่าการที่คอมเมนต์ในผับนะมันไม่ใช่ว่า เอฟ ซี ผมไปด่าไปด่าคนอื่นคนอื่นเนี่ยมันเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ เอฟ ซี ผมก็เยอะเหมือนกันนะสินะเออนั่นแหละ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
การที่คนด่ากันนะมันไม่ใช่ว่า เอฟ ซี ผมเนี่ยมัน ตีมไม่เหมือนเจ้าผู้ใดเนี่ยสิ ในโซเชียลนะแม่
เอายาดมไปด้วยนะยาดมอ่ะอย่าลืมยาดมพี่นะยาดม
โอเคจ้าจ้าจ้า โอเคพี่เคครับผม
โอเคน้องรักรักกันรักกัน
คือผมไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าดราม่าอะไรหรอกแต่ว่าผมรู้แค่ว่าผมมีจิตใจที่ไม่อยากมีปัญหากับใครอยู่แล้ว ส่วนดราม่าอะไรของแกให้แกไปจัดการของแกเอง ผมไม่เคลียร์ให้เพราะไม่ใช่เรื่องของผม ไม่เป็นไรผมไม่รู้ว่าเกิดจากหยังที่ด่ากัน เกิดจากหยัง แล้วถามหน่อยว่า แล้วถามหน่อยว่าเพจอื่นช่องอื่นที่เขาด่าผมอ่ะ ใครเป็นคนสั่งอ่ะไม่มีใครสั่งหรอก โอ้ย การที่คนด่ากันในในเพจใน Facebook ในโซเชียลทุกวันนี้มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เราทำตัวน่ารักเขาก็ชม ทำเป็นตาซังเขาก็ซังสิ ก็แค่บอกบอกเราไม่สตินะพี่น้องแล้ว แล้วเถ่าเราอาจจะไม่สติเราอาจจะแบบว่า โดน เอฟ ซี คอมเมนต์สินะ เอฟ ซี รีบซื้อบัตรเลยนะครับ ขออนุญาตขายบัตรต่ออีกนิดนึงโอ้ยเห็นบ่ไหน เอฟ ซี กำลังส่งลิงก์ เอฟ ซี กำลังส่งสลิปนี่ เอฟ ซี บอกว่า เอฟ ซี มาถึงจังหวะแอดมินเข้มแข็งส่งลิงก์ให้ <laughs> นึกว่าบอสจะส่งให้เองก็เลยส่งรูปปลอบใจว่าผมมาแล้วครับ ผมมาแล้วครับเมื่อกี้ติดติดโทรศัพท์กับพี่เคครับ ดราม่าใครก็เขียวเองผมไม่ยุ่ง เพราะผมไม่อยากผมไม่อยากถึง เบคำสิงจม แต่ว่าก็พูดถ้าในพูดถ้าเกิดเป็นเป็นเรื่องค่ายผมพูดอยู่นะว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องเกี่ยวกับค่ายผมอะแต่ถ้าเกิดเรื่องคนอื่นผมไม่ยุ่ง ผมปวดหัว เมื่อนี้ดอกเมยกระว่างอยู่อุบลพะนะ ต้มโหลดอายขั้นบ่สงสารต้มให้มันพอพอ เปิดมาไม่เจอบอสบิ๊กส่งลิงก์ให้ เอฟ ซี ก็จม แต่หากว่าจมไป สวัสดีครับอันนี้คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่มีหลายเวอร์ชันเด้ เวอร์ชัน เว้าดูก็มีเวอร์ชันเงียบก็มีแล้วแต่ช่วง แล้วแต่ช่วงสีมหาโพธิ์ขึ้น แต่แต่ช่วงสีมหาโพธิ์ขึ้นพี่น้อง ส่งลิงก์มาเลยนะครับวันนี้ซื้อบัตรวันนี้ได้ดูพี่กิ๊กรุ่งนภาด้วยนะครับคืนนี้โตเกียวเต็มวงเต็มแบนเต็มวงใหญ่เล่นห้าชั่วโมงเต็มนะครับ ดูวันนี้ ซื้อวันนี้ละยี่สิบเก้าบาท ดูได้สองวันนะครับวันนี้ที่อำเภออำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมที่ บ้านดงละครนะครับผมบ้านดงละครนะครับที่จังหวัดนครนายกนะครับ มูเจ้า มูเจ้าอันด่าข่อยอยู่นี่คอมเมนต์สามพันคนด่าข่อยสามพันคนกับบ่สู้เด้บ่สู้เบสคำสิงด่าข่อยผู้เดียวเด้พี่น้อง อืม มูเจ้านี่สองพันเก้าร้อยคนนี่ด่าข่อยแบบลุ่มด่าข่อยหมดนี่ข่อยยังบ่เครียด ซ้ำเบสคำสิงอันด่าข่อยผู้เดียวเด้เมื่อเราข่อยต้องข่อยต้องเงียบไปก่อนช่วงนี้ ต้มโหลดอายขั้นบ่สงสารต้มให้มันพอพอ ให้มันสมได้ ตั้งสติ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  ตอนนี้บัตรได้หกร้อยใบแล้วนะครับ ถ้าเห็นโพสต์นี้แสดงว่าทุกคนอยู่ในกลุ่มแล้วนะครับ ทุกระบบจบที่ <laughs> ทุกระบบจบที่เบสคำนี้ไม่เกินจริง <coughs> เอาแก็บไง มุมหนึ่งแก็บไงเหรอวะ กล้องอันนี้แกมใหญ่หายพี่น้อง โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคืนนี้นะครับผมที่ อำเภอวารินชำราบนะครับผมตลาด เจริญศรีนะครับตลาดเจริญศรีอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีมันใกล้อำเภอเมืองอ่ะ อำเภอวารินมันมันเหมือนมันเหมือนอำเภอเมืองอ่ะเพราะมัน มันห่างกันแค่ หกเจ็ดโลอ่ะอำเภอเมืองกับอำเภอวารินชำราบมันห่างกันใกล้มากมันมันต่อกันเลยนะ คือมันมันคืออำเภอเมืองจริงๆแล้วมันคืออำเภอเมืองเขาแค่แบ่งออกไปเฉย มันใกล้กันมาก โอเคนะครับเจอกันนะครับผมเขานั่งกันพี่น้อง เขานั่งก่อนเด้อ